มาดูที่กล่องคันเร่งไฟฟ้ากันก่อนนะครับ ในกล่องก็จะมีกล่องคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme รีโมทสำหรับควบคุม ชุดสายไฟแบบนี้ครับ การติดตั้งก็ทำได้ง่ายมากๆ เริ่มจากเสียบสายกับตัวกล่อง ถอดปลั๊กที่ขาคันเร่ง เสียบกล่องคันเร่งไฟฟ้าเข้ากับขาคันเร่ง แล้วเสียบปลั๊กของกล่องคันเร่งไฟฟ้าเข้าที่ตัวรถ เสียบปลั๊กรีโมท แล้วหาที่ติดรีโมทที่เหมาะสม เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากติดกล่องก็ต้องทำการ calibrate ครับ เพื่อให้กล่องรู้ว่าเหยียบคันเร่งสุดต้องจ่ายไฟแค่ไหน ขั้นตอนการ calibrate คือบิดกุญแจมาที่ตำแหน่ง on โดยไม่ต้องสตาร์ทรถ จากนั้นกด 2 ปุ่มที่รีโมทพร้อมกันจนหน้าจอขึ้นตัว C กระพริบ เหยียบคันเร่งให้สุดค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Up ยกเท้าออกจากคันเร่ง ก็จะเสร็จขั้นตอนการ calibrate สามารถใช้รถได้ตามปกติครับ
การเชื่อมต่อกล่อง EVO Extreme กับแอปพลิเคชัน สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับ ก่อนอื่นครับ ดาวน์โหลดแอป EVO Extreme ได้ที่ App Store หรือ Google Play Store ครับ จากนั้นเข้าแอปและกดที่สัญลักษณ์ Bluetooth ด้านขวา กดค้นหา Bluetooth Bluetooth จะใช้ชื่อว่า EVO Connect จากนั้นกด Connect ได้เลยครับ ตัวแอปจะขึ้นให้กดยืนยันที่ตัวรีโมท ให้กดปุ่ม Up ที่ตัวรีโมทหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันการเชื่อมต่อ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการเชื่อมต่อกล่อง EVO Extreme กับแอปพลิเคชันแล้วครับ